ก็ไม่มา แต่ไอ้ที่มาประจำก็มีแต่หมากับแมว
อ้าว โอ้ มาขอเขากินได้แล้ว
เออ เห็นยายหมอนี่เมื่อคืนเป็นยังไง เล่นไปหินดาดแบบนี้แหละ มาหาป้อแป้
มาหาผม เออ จมูกก็บี้แม่เล่นหินดาด
เออ
ไอ้นายเล่นหนีหนีกันเนอะ
ทำไมอ่ะ
มึงกว่าพวกมึงจะมาเล่นไงหินดาดได้ โอ้ย อีพ่ออีแม่กูเลยให้แกพูดหินดาดหมดคืน
นี่ มึงรู้ไหมเล่นบ้านอะไร
บ้านอะไร
บ้านปราสาท
เป็นบ้านปราสาทพี่น้อง ที่ก็คือกว้างอย่างนี้แหละ
เออ
แต่เป็นลานมันพี่น้อง
เออ
ห้องน้ำก็ไม่มี แกเชื่อไหม
ทำไม
พอลงลิเกกลับเท่านั้นแหละ
ทำไมเหรอ
โอ้ย รอยเยี่ยวเต็มเดิ่นเลย
เดินกับความ
ยิ่งคนเฒ่าจ้าอะไรเยี่ยวอย่างเยอะ
ทำไม
จ้าแกกินน้ำมาแล้วอ่ะ
เออ คนเฒ่าเขาเยี่ยวดี
เออ
นี่ว่าไป
อุ้ย อุ้ย นี่เจ้าภาพ
ไหน ไหน
นี่ ต้องใช่เจ้าภาพแน่เลยเนาะ นาคปาล์มเนี่ยเนาะ ใช่ไหม นี่นาคปาล์ม
ทีมงาน ทีมงาน